ไอ้
น่ะ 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 เฮ้ย บอกแล้วบ่เชื่อ
มันวานแหแตกบ่บุ <laughs> มันแหทิดน้อยซ้ำติ มันคัก <laughs> ไปไกลแล้วครับปูนบ่าวปออยู่ไกลเติบแล้ว เดี๋ยวค่อยรอเบิ่งครับ หันกลับมาทางนี้ทุ่นชิงหลิวหาย หายไปใส่นอชิง ทุ่นหายครับเดี๋ยวครับ นั่นได้ฮอดเรือ ได้ฮอดเรือ <laughs> เอาบาปอวันเอาเรือครับ นี่ละ มันจะเริ่มยุ่งตั้งแต่สายกระไดเป็นต้นไปเลย <laughs> มันเป็นแหกตัวแต่ว่าได้ปลาเด้ ได้ มองมันเนาะ ที่จะได้ มองนี่ตัวมัน จักเป็นจะได้ดอกมือนี้เอ้ยปลาบ่เข้า สงสัยหัวเทียนบอด เดี๋ยวนะหมอบก่อน หมอบ เมื่อกี้มันหักแบบตีโค้งถอยหลังนิดหน่อย โอ้ จะได้อัน เบ็ดลังนั่นตีไปปุ่น ไปถึงนี่มันขาดปัดไปเลยไหม หมด ลอกเลยไหมปัดแห้ง เฮ้ย ฟังคุณเพิ่นก็พากันเอาขึ้นเรืออยู่ครับแต่มันเป็นปลาสอย สอยมันตัวน้อย มื้อนี้บ่ได้เอาเบ็ดมาเล่นปลาสอยครับมาเล่นปลาใหญ่โดยเฉพาะเลยเบ็ดเบอร์10เม็ดโฟมกับเม็ดใหญ่นำปลาสอยหมดสิทธิ์ หมดสิทธิ์ปลาสอยหมดปลาสอยหมดสิทธิ์กินแล้วก็หมดสิทธิ์ได้ปลาสอยพร้อม <laughs> อาศัยว่าได้ตัวเดียวโป่งเดียวจอดเลย
ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยเว้ย
หว่านแหก็ได้3ตัว <laughs> เอ้า จะได้น้องมื้อนี้มันบ่เข้ามันบดแห้งอากาศมันบด อากาศมันครึ้ม เบิ่งยากแห้ง ลมก็แห้งอู้ จักแม่นปลาบ่แม่น ฟังผุนปานงานแข่งเรือพี่น้อง <laughs> หลายคัก อยู่กุดบ้านกุกองปีนี้ฟีเวอร์แห้งครับ ปลาหลายแต่มันบ่ทันใหญ่ ถ้ามันใหญ่ขึ้นมาจักหน่อยจักเดือน2เดือนโอ้ยเอา หารถพ่วงมาใส่เอาเลยปลานี่ โอ้ตากแดดจนสิเป็นไข้แล้วพี่น้อง เดี๋ยว จบคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องมื้อนี้อาจสิสั้นแหน่จักหน่อยผมปลาบ่เข้าแล้ว ฝนก็ครึ้มมาแล้ว เทิงแดดออกเทิงฝนครึ้ม บ่าวปอก็บ่ทันได้หมานอยู่ <laughs> เอ้าเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆที่รับชม สั้นๆกลมๆครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ